สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยนะครับกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็คือบอกตรงๆนะครับก็คือยังไม่รู้ที่นะครับผม นะครับก็มาชมความเก่านะครับกันเล่นๆไปก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้ารู้ที่ยังไงเราค่อยมาทำคลิปใหม่นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆรู้ที่ก็นะครับ ก็เมนมาบอกได้ ก็ดีนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับก็พระองค์นี้นะครับผมได้มานะเพื่อนๆพี่นะครับก็ ลุงเจ้าของเก่านะครับนะเขานะครับ เขาตีไปทางนะครับเนาะพูดตรงๆก็ตีไปทางวัดทองนะ หลวงพ่อทับวัดทองนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับด้วยความที่นะครับเนาะอย่างที่บอกอย่างที่เรารู้กันนะครับหน่อยเนี่ยแขนนะ ล้วงนอกล้วงในอะไรเนี่ยแหละครับเนาะวัดหนังล้วงในวัดทองล้วงนอกอะไรเนี่ยนะครับเนาะ แล้วผมก็ได้มา ก็ประมาณเดือนเดือนนี่แหละครับเนาะ ผมได้มาแล้วผมก็มาเทียบแล้วพิมพ์เขาไม่เหมือนซะทีเดียวอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะคือไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับผมก็เลย ไม่กล้าพูดไปนะว่าเป็นของวัดทองนะเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะเราพูดอะไรออกไปเราก็ต้องนะครับ ยอมรับในสิ่งที่เราพูดนะเพื่อนๆพี่นะครับมันถึง ทำให้แบบว่านะครับเนาะนะ คิดก่อนพูดแล้วก็คิดก่อนทำนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ ก็นะครับเบื้องต้นนะครับเนาะผมดูนะครับ แท้เก่านะครับผม ก็ดูความประณีตเขานะเพื่อนๆพี่ดูมือนะครับเนาะแล้วก็ดูเนื้อโลหะนะดู นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะส่องเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ ดูความเก่านะครับเนาะดูเนี่ยไอ้ผดโลหะนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยความเก่าเขานะครับนะ ผดโลหะแล้วก็เห็นไหมครับดินขี้เบ้านะครับเนาะ ดินขี้เบ้าขี้ดินขี้เบ้านะครับมันก็จะมีพวกดินขี้งัวนะครับกับดินอะไรเนี่ยครับเนาะ ดินร่วนนะจะโปะข้างนอกนะเพื่อนๆนะครับเนาะมันจะมีธรรมชาติอยู่2อย่างนะครับนี่นะครับ เขาเรียกว่าดินนวลเทาดินอะไรเขานะครับเนาะจะมีโปะ2ชั้นนะครับมันก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ แต่ก็จะดูความเก่านะเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็รอยตะไบเห็นไหมครับ แล้วก็ไอ้ผดโลหะสนิมโลหะนะครับเนาะก็คือนะครับเบื้องต้นก็คือผมดูเก่าแท้แล้วครับนะครับ ผมดูเก่าแท้นะครับนะครับ นี่นะครับแต่ก็คือตอนนี้นะครับตีเป็นยังไม่รู้ที่นะครับเนาะ ก็มาส่องความเก่ากันเล่นเล่นไปก่อนนะเพื่อนๆนะครับเนาะถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับเรายินดีนะครับ นี่ครับเนาะแล้วก็วิธีการสร้างแบบโบราณนะครับผมนะหล่อประกบนะครับเนี่ยตะเข็บนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับดูมือนะครับนะดูธรรมชาติความเก่านะครับผมนะ ก็นะครับเนาะ วันนี้เป็นมึนๆอื่นๆยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้มีงานเยอะด้วยนะครับเนาะก็ ใจจริงๆก็ เหมือนไม่ได้หาข้อมูลมานะครับเนาะแต่ก็นะครับอยากจะให้ได้ชมพระกันนะครับทุกวันนะครับพยายามจะลงนะเพื่อนๆนะครับ ก็รู้แค่ไหนก็บอกแค่นั้นแล้วกันนะครับเนาะ เอาตรงๆอย่างนี้แหละครับเนาะไม่ใช่ไม่รู้แล้วก็จะดันให้มัน รู้อะนะครับเนาะมันก็เป็นผลไม่ดีกับตัวผมเองนี่แหละครับเนาะก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเนาะ พระปิดตาไม่รู้ที่นะครับเนาะก็ชมความเก่าชมธรรมชาติความเก่ากันเพลินๆเล่นๆไปก่อนนะครับ ขององค์นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาแนะนำมาหรือ ดูที่รู้อะไรเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกทีนะครับก็ดูความเก่านะครับเนาะ ก็นะครับ พระเก่านะครับเนาะ เราดูวิธีการสร้างพระหล่อโบราณนะครับพระเก่านะครับ ดูโลหะนะครับเนาะ พวกขี้เบ้านะครับพวกตะเข็บนะครับมันเป็นวิธีการสร้างนะครับเนาะโลหะ ทำมาจากโลหะนะครับเนี่ยสนิมโลหะเก่าแล้วก็ไอ้ผดโลหะอย่างเงี้ยนะครับเนาะคือเก่านะครับแล้วก็ นี่นะครับดินขี้เบ้านะปนวินนะครับ แล้วก็เนี่ยตะไบนะครับเนาะเนี่ยตะไบเก่านะผิวกลับหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หล่อประกบนะครับเนาะ การสร้างแบบ หล่อโบราณนะครับนี่นะครับก็ธรรมชาติของเขานะครับเห็นไหมครับ นี่ ความเก่านะครับเนาะสนิมนะผดโลหะอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้จะเป็นเม็ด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 นะครับเนาะ นี่นะ แล้วก็มีพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปจับนะครับแล้วมันจับนานนะคุณพี่นะครับเนาะผ่านกาลเวลานานมันก็เลยเป็นปื้นปื้นปื้นอย่างเงี้ยนะคุณพี่นะครับอันนี้คือความเก่านะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับผดโลหะนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็ รอยตะไบนะครับผม นะครับ นี่นะครับความเก่านะเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่พูดถึงเรื่องนี้นะพูดถึงเรื่องความเก่านี่นะครับ มันจะมี คนคนหนึ่งนะครับเนาะที่คนเรียกว่าอาจารย์นะครับเนาะนะครับผมก็บางทีผมก็นั่งฟังแล้วก็งงเขานะแต่ผมไม่ชอบเข้าไปแบบ ไปยุ่งช่องของใครนะครับแต่ผมก็ดูทุกคนนะครับเนาะ ดูเป็นความรู้แล้วก็ดูมาคิดนะแล้วก็มาคิดต่อนะครับเนาะ เขาบอกว่าพิมพ์นะครับพิมพ์ตำหนิเก๊ได้อันนั้นผมไม่เถียงครับเพราะผมก็พูดตลอดนะครับแต่ มันขัดหูตรงที่ว่านะครับเนื้อหากับธรรมชาติความเก่า ทำปลอมได้เอา แล้ว ถ้าทำปลอมได้แล้วให้ดูอะไรอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับผมก็นั่งคิดนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปเม้นอะไรก่อนนั้นนะครับ ถ้าผมบอกตลอดนะครับเนาะถ้าพิมพ์ตำหนิเก๊แล้วก็ธรรมชาติความเก่าเก๊ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับไม่ต้องเล่นพระแล้วนะครับผมก็ไม่เล่นนะครับเพราะมันไม่มีอะไรจะให้ดูนะเพื่อนๆนะครับ แล้วไอ้สิ่งที่ว่านะครับนะครับธรรมชาติความเก่าปลอมได้นะครับเนาะเพราะคุณดูไม่เป็นไงครับนะครับ ผมอยากจะย้อนถามเขานะครับเนาะแต่ก็เป็นช่องของเขาพื้นที่ของเขานะครับเนาะ ถ้าปลอมได้อย่างที่ปากคุณว่านะครับคุณลองปลอมแล้วเอามาให้ผมดูหน่อยนะครับนะทำเองนะครับนะ ปลอมธรรมชาติความเก่าแล้วผมจะชี้ให้ดูด้วยว่าคุณทำปลอมตรงไหนนะครับ มันปลอมไม่ได้เพื่อนๆนะครับขนาดเอาโลหะเก่านะมาหลอมใหม่นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ โลหะผมต่อให้โลหะเอา พระรัตนะนะครับมาหล่อใหม่นะเพื่อนๆพี่นะครับแต่มันจะมีจุดดูเนี่ยนะครับ ขี้เบ้ามันจะไม่เก่านะครับผมนะแล้วก็ไอ เนี่ยนะครับขี้เบ้ามันจะไม่เก่าแล้วก็ นี่นะครับรอยตะไบมันจะไม่เก่านะครับ ตะไบเก่าตะไบใหม่มันโปะนะครับโปะให้เก่ามันดูรู้เพื่อนๆพี่นะครับมันดูรู้มัน มีสิ่งให้ดูนะเพื่อนๆพี่นะครับตะไบเก่าผีมันจะกลับอย่างนี้นะครับนะนี่นะครับ แล้วมันก็จะมีผดผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะเรียกว่าผด โลหะละกันนะครับเนาะนะครับเพราะ ถ้าเอาโลหะเก่านะครับมาหลอมใหม่นะครับสนิมมันมีจริงผมไม่เถียงนะครับแต่ ความเก่ามันได้แต่ธรรมชาติการสร้างมันไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับมันจะมีจุดให้ดูนะครับ นะครับก็คือเขาคนนั้นเขาก็พยายามสอนให้ดูแหละครับแต่บางทีมันก็ บางทีแล้วมันก็พาเรางงนะเพื่อนๆพี่นะครับผมก็เลย อยากจะบอก เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะในพื้นที่ส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับนะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือเพื่อนๆพี่ไม่ต้องเล่นผมก็ไม่เล่นนะครับเนาะถ้ามันจะปลอมได้ขนาดนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะมันไม่มีจุดที่ให้ดูแล้วนะครับนะ ก็คือนะครับ ธรรมชาติความเก่าผมยังยืนยันนะครับว่านะครับมันทำไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับนะถ้าทำได้นะครับทำได้ทำให้ผมดูหน่อยทำเองนะครับทำเองนะครับนะครับทำเองแล้วก็ เอามาให้ผมดูหน่อยนะครับนะทั้งผงชินตะกั่วอะไรเงี้ยมันมีธรรมชาติของมันนะรักด้วยนะครับนะครับรักนะครับ รักเก่านะครับนะรักเก่ากับรักทำมันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ นะครับของอย่างนี้บางทีมัน บางทีมันก็ไอ้คำว่าประสบการณ์นะเพื่อนๆนะครับนะมันจะสอนเรานะครับโดนบ้างได้บ้างโดนบ้างได้บ้างนะครับ มันเป็นนะครับ มันเป็นเสน่ห์ของวงการพระเครื่องแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับนะ เอาแบบเป็นเสน่ห์แล้วกันนะครับความเก่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ พดโลหะไหม เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นจากมันจะขึ้นกับโลหะเก่านะครับเนาะเนี่ยนะครับ เพราะนะครับถ้ามาหลอมใหม่มันก็จะไม่มีอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับมันมีสนิมจริงนะครับแต่มันจะไม่มีธรรมชาติการสร้างที่เป็นความเก่าอย่างเงี้ยนะครับตะไบนะครับขี้เบ้าแล้วก็ไอ้ผดๆอย่างนี้นะครับเนาะ ที่เวลาไปวางแล้วมันเหมือน ถ้าเปรียบเทียบทั่วๆไปก็คล้ายๆพวกผิวหิ้งนะครับเนาะไปวางไว้ต้องผ่านไว้กี่สิบปีนะครับเนาะฝุ่นมันไปทับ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 นะเพื่อนๆนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะเป็นคลื่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับนะเหี่ยวๆอย่างเงี้ยนะครับนะ เหี่ยวๆขึ้นๆอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นธรรมชาติความเก่าที่นี่ ที่ธรรมชาติเขาสรรสร้างนะเพื่อนๆนะครับนะเป็นสิ่งที่ ผมก็ยังยืนยันนะว่ามันทำไม่ได้นะครับนะ ผมก็ยังงงว่าเขาทำได้ยังไงนะเพื่อนๆนะครับเพราะผมเห็นทั่วไปพระเก๊มันก็คือพระเก๊นะครับเราก็จับพิรุธ ได้ ไอได้จากธรรมชาติที่เขาพยายามทำนั่นแหละครับนะ เพราะพระใหม่นะเพื่อนๆนะครับพระใหม่มันก็คือพระใหม่นะครับคือมันไม่จำเป็น มันแท้อยู่แล้วไงครับเพื่อนๆนะครับมันไม่ต้องคือมันไม่จำเป็นต้องทำให้เก่า ผมพูดถูกไหมครับแต่ถ้ามันจะผิดธรรมชาติก็คือนะครับธรรมชาติการสร้างแบบใหม่นะครับเนื้อหาเขาใหม่แต่มันพยายามทำให้เก่านะครับมันคืออย่างเงี้ย มันผิดธรรมชาตินะครับผมอ่ะเหมือนเหรียญ นี้นะใกล้ๆตัวหน่อยนะครับเนาะ เหรียญนะครับเนาะเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเป็นพระนะครับเนาะ นี่2564นะครับมันก็คือใหม่มันก็คือใหม่มันก็แท้ของมันอยู่แล้วนะครับเนาะมันไม่จำเป็นต้องเก่าอ่ะนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นทรงนี้นะครับเนาะ เป็นทรงนี้นะครับ ถ้า มันผิดธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นแบบ คือมันจะผิดอ่ะนะครับมันจะผิดธรรมชาติก็คือมันมีคือพูดตรงๆมันคือเจตนาคือมันไม่ดีแหละนะครับว่า ทำเพื่ออะไรนะครับนะมันก็แค่นั้นเองมันไม่มีนะครับแต่ถ้ามันเก่าอย่างนี้นะครับเนื้อหาเขาเก่าที่ผมบอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปด้วยกันนะครับโลหะเก่าธรรมชาติการสร้างเก่า หล่อประกบโบราณเก่าเนี่ยตะไบเก่านะครับนะครับถึงไม่รู้ที่เขาก็ดูแท้นะเพื่อนๆนะครับมันก็แค่นี้เองนะการเล่นพระนะครับเนาะ นะครับก็ นะครับก็ชมพระสองพระนะครับพูดคุยกัน เรื่อยๆไปเปื่อยๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็เอาพอของพ่อขำคอนะครับพอไว้หายคิดถึงกันนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเช่นเคยที่พูดคุยกันที่ กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะรับชมพระรายการตลอดมานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ